รีวิวนะครับ เลื่อย เป็นวงเดือนนะที่เป็น track saw นะครับ ไร้สายนะแบตเตอรี่18ตัวนี้ใช้18โวลต์2ก้อนนะ เป็น2ก้อนคือ เป็นโวลต์บวกโวลต์นะเป็น36โวลต์นะครับตัวนี้ต้องใช้2ก้อนใช้18โวลต์2ก้อนนะ เดี๋ยวลองดู unbox ดูนะครับ สภาพเป็นไง โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่จุดใส่แบตเตอรี่คือตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะสองฝั่งนะ สองก้อน แบตเตอรี่ดิ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น36โวลต์ยังไงนะครับเพราะว่า เซลล์แต่ละก้อนเนี่ยมัน18โวลต์ อ๋อก็เอามาขนานเอามาอนุกรมกันมันก็จะได้เป็น36โวลต์เลยนะ
เออก็ถูกนะ
ก็โอเคนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองใส่แบตดูนะครับ นี่นะสภาพ น้ำหนักก็พอประมาณนะครับหนักอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเวลาตัดมันวางอยู่ใน track saw นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใส่ใบนะครับ อันนี้จุดปรับองศา โอ้เปิดใส่ใบยังไงอะ มือ เปิดใบอะเปิดเอา cover ใบออก
ยังไม่ดูเลย จะถอดเนี่ย
เอาแล้วครับงงตอนนี้ว่าเปิดใบยังไงนะ
ถอดแล้วสี่ตัว
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้มัน 22.5 เวลาตัด ไอตัวที่จะเข้าเป็น เหมือนหกเหลี่ยมอะไรเงี้ยนะครับ
ตัวล็อก auto
ตัวล็อก อ่ะ นี่ถ้าจะเปลี่ยนใบก็ต้องขันน็อต cover ตรงนี้ออกนะครับ นี่เป็นมอเตอร์ brushless นะ18บวก18เป็นขนานกันเป็น36โวลต์นะครับ ก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็น บอกระดับแบตเตอรี่ของทั้งสองก้อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนิดนึงนะพี่ โอเคครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะ